ทำไมโปรตีนจากพืชจึงเป็นทางเลือกสำหรับผู้ป่วยโรคเรื้อรัง ไปฟังคำตอบกันในคลิปนี้เลยค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้ดร.ไหมก็จะมาไขข้อสงสัยเรื่องสารอาหารสุขภาพกันอีกเช่นเคย ในช่วง Your Nutrition ค่ะ ในปัจจุบันโปรตีนจากพืชได้รับความนิยมอย่างมาก ในคนที่ต้องการดูแลสุขภาพ โดยเฉพาะในผู้ป่วยโรคเรื้อรัง อย่างเช่น โรคอ้วน เบาหวาน ไขมันสูง และโรคหัวใจและหลอดเลือด แล้วทุกคนสงสัยกันไหมคะว่าจริงๆแล้วโปรตีนจากพืชมีประโยชน์ต่อผู้ป่วยโรคเรื้อรังอย่างไร ในคลิปนี้ไหมจะมาเล่าให้ฟังกันค่ะ ก่อนอื่นเราก็ต้องมาทำความรู้จักกับแหล่งของโปรตีนจากพืชกันก่อน ซึ่งแหล่งที่ให้โปรตีนสูงก็จะเป็นพวกถั่วและธัญพืชชนิดต่างๆ ยกตัวอย่างเช่น เมล็ดเจีย เมล็ดฟักทอง ถั่วเหลือง ถั่วลันเตา และข้าว รวมถึงผลิตภัณฑ์โปรตีนที่สกัดจากพืชเหล่านี้ก็มีโปรตีนสูงเช่นกันค่ะ โดยโปรตีนจากพืชจะมีไขมันในปริมาณที่ต่ำและให้พลังงานต่ำ จึงเหมาะสำหรับผู้ป่วยโรคอ้วน ไขมันในเลือดสูง และโรคหัวใจและหลอดเลือด นอกจากนั้นโปรตีนจากพืชยังอุดมไปด้วยกากใยไฟเบอร์ วิตามิน และสารต้านอนุมูลอิสระหลายชนิด ทำให้มีส่วนช่วยในเรื่องของโรคเรื้อรังต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นโรคอ้วน โรคไขมันในเลือดสูง โรคเบาหวาน และโรคความดันโลหิตสูงค่ะ